เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานตลกหนังมันออกมาหมดตลกหนังมันออกมาหมด มันข้า
ขอบีบก่อนหนึ่งกลุ่มนะคะ วันนี้ทุกกระเทยห้าคน OKWEGO
ค่ะ
ไปทำภารกิจย้อนวันวานย้อนวัยสมัยช่วงมัธยมนะคะนั่นคือต้อง
เสืออมอะไรไว้ในแก้มคะ
<laughs> เนี่ย
อีฉันก็เพิ่งเคยเห็นเสือกินหมูตอนนี้แหละค่ะ
โดยที่จะมาเข้าค่ายลูกเสือชื่อวันนี้ก็คือค่ายลูกเสืออะไรนะ
ลูกเสือสำน้อยค่ะรู้จักลูกเสือสำน้อยไหมคะ
โอ้ลูกเสือ
สำน้อย
เรื่อยมาเรื่อยมา
เป็นแฟนหรือยัง วิได้ target คนนี้
เขาเรียบร้อยมากเลยค่ะ
ขอขอเล่าก่อน
คนนี้เขาเรียบ
อันนี้เป็นพี่ลูกเสือมสามนะอันนี้เป็นน้องเนตรนารีมหนึ่ง
อ่าน้องน่ารัก
อันนี้เป็นยุวกชาติปหก
รองเท้าเนี่ยไม่นัดกันหรอหรือยังไงทำไมไม่บอกเพื่อน
เราอะโรงเรียนอะไร หนูขึ้นรถบัสผิดค่ะ แล้วเพื่อนเขาพาไปดูสวนผีเสื้อค่ะแต่หนูมาที่นี่
ต่อค่ะ
อยู่ที่ค่ายลูกเสืออนุสรณ์สุภามาศจังหวัดราชบุรี เพื่อเติมเต็มความสามัคคีเพราะเดี๋ยวแฟนคลับเขาว่าเอ๊ะเริ่มสงสัยว่าเราสามัคคีกันปลอมๆหรือเปล่า
แรงเลยแฟนคลับคนนั้นนะ
ตะละบุ่มบุ่มบุ่มตุ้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 ม
ตุ้ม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 ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะเขาไม่ทำอะไรเราเขาไม่ทำอะไร
ไม่เป็นไรนะเธอ หนูมาทำไมที่นี่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะให้มาปฏิบัติภารกิจสุดโหดกับฐานวัดใจเจ็ดด่าน
ลดได้ไหมลดได้ไหมคนกันเองลดได้ไหม
ลดแล้วจากสามสิบ
เที่ยงเลยนะเที่ยงตรงเนี่ย
จากสามสิบของค่ายนี้ลดเหลือเจ็ดแล้ว
ได้ค่ะ
เออซึ่งวันนี้นะคะทุกคนจะต้องใส่ชุดลูกเสือด้วยก็ใส่มาแล้วเพื่อเป็นการเติมเต็มฝันวัยเด็กอันนี้อ่านตามบีฟ
อ่านสคริปต์อ่าน
ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้มันจะต้องมีแบบภารกิจและมีกติกาเล็กๆน้อยๆ
มาอีกแล้วจ้ะ
มา เพื่อมีการแบบว่าเอ๊ะใครจะไหวหรือใครจะไม่ไหวเราก็เลยมีกติกามาช่วยช่วยละกัน
ไม่ไหวค่ะ
ยัง
ค่ะ ลุกแล้วเหมือนคนถูกระดมเหมือนกันเนาะ
เฮ้ย
ระดมความคิดไง
อ๋อเราจะมีป้ายโลโก้ OKWEGO ตกลงไปไหนนะให้อาแจกแล้วก่อนแล้วก่อน
ตลกหนังมันออกมา
ป้ายนี้เนี่ยสมมติว่าเรามาถึงด่านด่านที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าฉันไม่อยากเล่นอันนี้ฉันไม่อยากวัดใจอันนี้ให้ชูป้ายขึ้นมาขอใช้สิทธิ์แต่ว่าหนึ่งฐานจะมีคนชูป้ายสละสิทธิ์ได้แค่คนเดียวเท่านั้นถ้ามีการแบบว่าเอ๊ะชูหลายคนจะต้องตกลงกันเองว่าใครจะเป็นคนได้ใช้สิทธิ์
ค่ะแล้วถ้าใช้สิทธิ์ไปแล้ว
โดนทีมงานยึดป้ายกลับมาแล้ว
ค่ะ
และอยากจะใช้อีกถ้าเพื่อนมีป้ายอยู่ขอได้
ซึ่งเพื่อนจะให้ไม่ให้แล้ว
แล้วแต่แล้วแต่น้ำใจของเพื่อนแล้ว
คือการวัดความสามัคคีและน้ำใจในหมู่คณะ
แล้วแต่จิตสำนึก
หรอกเออ
แล้วแต่จิตสำนึกของคนที่ใช้ไปแล้วแล้วอยากใช้อีกด้วย
อุ้ยตุ๊กตาชุบชีวิต เอ เอฟ
นี่เรามีอะไรเคลียร์กัน ฮะเรามีความในใจอะไรกันไหมเนี่ย
เติมเต็มความสามัคคีในหมู่พิธีกร
เมื่อกี้เห็นคุณพี่เรียบร้อยอยู่เลยนะคะ
เออ
ขึ้นมันขึ้น
เริ่มบินเอาล่ะค่ะ ขอเปิดพิธีณบัดนี้ค่ะ ได้ไหมเนี่ย
เอาพวกเราพร้อมเฮียจริงจริงเฮียจริงจริงเฮียจริงจริง
กฎของลูกเสือวันนี้นะคะ มีป้ายแต่ไม่ต้องอ่านเพราะว่าเป็นกฎของนี่
โอ้ยแรงมาก
นี่เป็นแม่เสือ
จริงค่ะเพราะตอนนี้แยกไม่ออกเลยค่ะข้างหลังกับข้างหน้าเนี่ย
ค่ะเราต้องเข้าในนี้เลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมุดไปในนี้ค่ะ
งานนี้เข้าไปกับเคสองคนก่อน
อาจจะไม่ได้ร้องตามป้ายก็ได้นะคุณอานนท์เข้าไปโอ้ยโดนถีบ
ฮัลโหล
อีกระเทย
มึงสิกระเทย
อุ้ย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 โหดมากเลยค่ะ อีกระเทย
มึงสิกระเทย
ศักดิ์สิทธิ์มากอยากจุดธูป
กูจะแจ้ง
แจ้งมึงสิ
มีใบไหมใบไหม
ไม่พ่อ
อีเหี้ย
มึงสิเหี้ย
อีหัวยิกยิกยิก
หัวมึงส่งใต้หรือเหี้ยแหม
มุดจะได้มุดยัง
เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วปฏิบัติภารกิจได้ค่ะ
เดี๋ยวรอรอกล้องก่อนรอกล้องก่อนเฮ้ย
เราไปล็อกข้างหน้าเราไปล็อกข้างหน้า
อีควายเข้ามาอีพวกเหี้ยว้าว้า
จบเหรอเก่ง
เก่งมากถือว่าเป็นสิริมงคลช้างได้ลอดท้องเสือ
friendly หรือบูลลี่คะ
เมื่อกี้ลอดถ้ำแล้วเอาสติกเกอร์มา
ไม่ใช่พวกมึงต้องให้กูพวกมึงต้องให้กูเพราะกูทำแทนพวกมึง
เออแกล้งแกล้งฐานแรกสะพานลูกระนาด
กูบอกอ่านดังๆ
สองมือจับเชือก
สองมือจับเชือกได้ยังไง
สองมือจับลงที่ตรงเนื้อ
ฐานนี้ฉันเล่นได้ค่ะฉันไม่
ฉันเล่นได้ฉันไม่กลัว
ฉันก็เล่นได้
ครูขาแป๊บนึงนะคะครู
ทำไมคะ
เชือกรับน้ำหนักได้แน่นะคะดังลั่นเป๊ะขึ้นมาตลกนะคะหนูไม่ได้กลัวเข่ากลัวอายค่ะ
ข้างล่างมีจระเข้อยู่นะทุกคน
โอ้ยอย่า
อย่าอะไรหนูไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ้ยยากอยู่เด้อ
ร้องเพลงด้วยค่ะร้องเพลงด้วยแต้มแต่แดมแต่แดมแต่แดมแต่แต่แดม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 
ไปสิฟิล์ม
มึงอย่าเพิ่งมา
อันนี้เป็นประเพณีค่ะโลชิงช้า
เดี๋ยวไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟิล์มฟิล์ม
มึง colorful มากเลยอ่ะ
มึงมึงอีอีนั่นเหมือนสนุกอะ
ฟิล์มอย่าเพิ่งมาแล้วกูไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะอย่าแกล้ง
ยังไม่มีใครแกล้งเลยอีดอก
ฟิล์มอ้าขาอะไรอ้าขาเออโชว์โชว์ทักษะ เอ้ยหนูหนูหนูไปข้าม
มึงมึงอยู่ตรงนี้สองวันเลยอีดอกไปสักทีมึงช่วยเอามือออกจากเชือก
พี่ลูกเกดสอนมาว่าอย่ามองข้างล่าง
แล้วสิ่งที่ทำคือไม่มองพื้นมองพื้นไม่สวย
โอ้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 
มองพื้นไม่สวย
จมูกจมูก
เดิน
อย่ามองข้างล่างค่ะ
เดินก้าวสิ
ขานี้มันไม่ ขานี้มันไม่ก้าว
มึงมึงโอเคเข้าใจแล้วมันหวิวว้าว
ไปอะไปอะทุกคนอะ
ว้าวจะขาดเลยค่ะกูมันเหมือนจะขาดอย่าไป อีเหี้ยเอาคืนมา เอาคืนมา ไม่ได้เอาคืนมา มือแล้วเอามือไปยังไงอะ
เอามือไปก่อนขาไปก่อนขาไปขาไปก่อน
ครูมันจะขาดหรือเปล่าวะ
ขาไปก่อนขาไปก่อน
อีเหี้ยไอ้ละอีสัตว์
เก็บร้านเหรอเก็บร้าน
ป้าขายไม่ดีไอ้ไอ้หลาน ช่วงเนี้ยเศรษฐกิจน้ำมันไม่มีอ่ะ
กูจะไม่มาคนสุดท้ายแล้ว
มึงเคยเห็นเขาตีระฆังไหมอย่างเงี้ย
ว้าวน้อยอีเหี้ย
ท้องหนูบวมใช่ไหมอืดใช่ไหมลูก
กูเหนื่อยที่ฐานแรกเราเล่นฐานเดียวพอไหมอีดอกเบรกเลยกินข้าวอีสัตว์
เก่งมากพวกเรา
ฐานที่หนึ่งนะคะถือว่าทำผ่านทุกคน
ก็ไม่ได้ยาก
อย่าแกล้ง
จมูกจมูก
ขาไปก่อนขาไปขาไป ไปก่อน
ก็ไม่ได้ยาก
อืม
ฐานที่สองค่ะใครจะเป็นคนอ่านกติกาโจทย์และชื่อฐานคะ
น้องหมวยไป
ฐานที่สาม เชือกสองเส้น
อะไรนะคอเจ็บคอเจ็บคอมันเหมือนมิสแกนของใคร
อ่านเป็น อาร์ แอนด์ บี
อ้างมือ จับเชือกเส้นบ
มึงแอบขับเสพา
น แล้วเดินบนเชือก ข้ามไปยังจุดที่กำหนดค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ฉันเล่น
เล่น
ฉันก็เล่น
ฉันก็เล่น
งั้นขอไปก่อนบ้าง ตามน้องยุมาเลยค่ะทุกคน
ระวังคนเห็นนะ
อย่าแกล้งยูนะคะ
แทนแทแดแดน
เออ
แทแดแดน
ตามน้องมาเลยค่ะพี่พี่
อ๋อ
โอ้ยั่วมาก
อ๋อมันวิววิวอยู่
เชือกหย่อน
มันเหมือนเราเต้นได้เลยอะ
สนุกออก
มึงมึงดูดิขาดิมึงเชือกขาดไม่เท่าไหร่จะไม่ตลกเท่ากูเหยียบไม้แล้วไม้เปาะ
รุ่ง มี potential ในการหักอยู่นะอุ้ยไม่คนสุดท้าย
โอ้ยหาบน้ำมันหนักจังเลยเว้ย
ที่มงอีสัตว์ เออนี่เน่ลิงล่ำลิงล่ำเฮ้ยกิน
พี่แป๊
น้องเด็กกีพี่มสามอ่ะ และอันนี้มองก็แบบกูคิดมาตั้งนานอีก มาอานนท์
ต้องตกบ้างแหละสักคนอ่ะ
มิสยูนิเวิร์สรอบสุดท้ายรอบเดินสุดท้าย
เออหน้าต้องมั่นใจ เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นไรสั่นเหรอ
ขึ้นเวทีแล้วตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น
โทรศัพท์เข้า
ใจเย็นค่ะ
โทรศัพท์เข้าเหรอโทรศัพท์เข้าเหรอ
แป๊บนึงครับ
อย่าตื่นเต้นค่ะอย่าตื่นเต้นค่ะ
อย่าตื่นเต้นแล้วค่ะเวทียา เร็วๆค่ะคุณพี่เสือคุณพี่เสืออีกนิดนึงแล้วค่ะคุณพี่
ไม่เอาละเก่ง ไม่ได้เก่ง
มือโทรศัพท์เข้าเหรอ
เย้
มือโทรศัพท์เข้า
แป๊บนึงโลกมันมันเอ็นโลกมันเอ็น
นี่หัวมันเป็นอย่างเงี้ยไม่เอาได้เก่งใจ
มือเหมือนมาขึ้นรถเมล์อ่ะอ๋อมึงเต้นแบบนี้เดิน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 อย่างเงี้ยอีดอกโทรศัพท์เข้า
ล่าสัตว์เมา ล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานตลกหนังมันออกมาหมด
อ่า buddy love นักเรียนอานนท์อ่านป้ายหน่อยค่ะ ดัง
ท้าที่สาม buddy love หาเพื่อนอีกคนเพื่อจับมือกันไปด้วยกัน
จะจบไหมเนี่ย
เคลื่อนไปที่ยังจุดหมายที่กำหนด
อันนี้คู่กับฟิล์ม
อ่านี่เป็นคนภาค
น่า
กูรู้ว่าแล้วไอสัตว์เอ้ย
ผู้หญิงจับมือผู้ชายไม่ได้หรอก
คู่ที่หนึ่งเริ่มไปเร็วเราไปเชียร์กันดีกว่า
ยิ่งใกล้กันก็ยิ่งต้องกลั้นใจซ่อนไว้ทุกความไว้วัน
สอง หยุดสาม สี่ระวังหลัง เออ เข้าไปเข้าไปได้แล้ว เออ ออกมา เออเข้าไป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 
เกมเนี้ยมันต้องรู้จังหวะกัน
อ่ามึงรออ่ะกูเล่นอะไรกับ
มึงคอยดูอ่ะ
ฉันอยู่ฝั่งนี้
ได้สิค่ะพี่เนตร
น้องร้อนผมหยิกหมดแล้ว
น่าเกรงมากโบท็อกมาปะเนี่ย ต้นไม้น้องต้นไม้อ่ะสลับสลับสลับ
ทำไมพี่ปล่อย
ยากชิบหายเลยเฮีย
รองเท้าเขาลื่นด้วยนะรองเท้าเขาลื่นนะ
ไปเร็ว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  ต่อมาต่อมาพัดอ่างพัดอ่าง
กูไม่กล้าเล่นหรอก
พี่อังไป
แค่กูขึ้นไปกูก็น่า
มึงไปขึ้นฝั่งโน้น
ไม่เอาฝั่งนู้นดูลำบาก
ฝั่งโน้นกูตัวใหญ่
หนึ่ง
สองสาม
ปึ๊บ เออ
อย่าร้องนะเก้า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  โมติเขาเขาให้จับกันจับกัน จับกันไว้โจทย์มันจับกัน
จับอีกมือหนึ่ง
จับจับนี่จับอย่างนี้
จับไม่ถึงแขนกูเข้านี้เนี่ย
มุดมุดมุด ปีนขึ้นไปเลยไม่มุกก็ปีนขึ้นไป
ลงพร้อมกัน
เย้
พี่เสือไม่น้องยุหิวแล้วค่ะ
เบรกแป๊บนึงได้ไหมกินน้ำกินท่า
หิวข้าวด้วย
นี่จ้ะ วัตถุดิบในการรับทานข้าว
มันต้องมีอะไรบางอย่าง
หนูจะให้แบบฆ่าไก่ฆ่ากบ
แล้วก็แค่ นี้
ใหม่ยำยำครับซุปก้อนเข้มข้นอร่อยขึ้นเป็นครั้งแรกที่ผงเครื่องปรุงและน้ำมันเนี่ยรวมกันเป็นซุปก้อนอยู่ข้างใน
อ่าแล้วในป่าต้องทำยังไงต้มน้ำร้อนไง
ก็ต้องจุดไฟ
ลายลายสายปักสันตามันตรงนั้น อ่าแล้วก่อไฟยังไงทำยังไง
มึง มึงพกเตาอังโลมา
พกมาจริงเหรอ
ค่ายอ่ะเนาะ
เกินไป
แล้วมันจะจุดไฟยังไงอ่ะ
นี่ไงเขามีถ่านอันนี้เขามีถ่านให้
และเป็นถ่านเอาคลายด้วยนะ
ใช่อ่ามีไม้ขีดไฟแช็กให้กูก่อเป็นอยู่แล้วกูไม่ทำถ้ากูทำพวกมึงจะไม่ได้ทำ อ่ะทำ
เราจะจุดแค่เตานะเขาไม่ได้จุดทั้งป่า
กูว่ากูช่วยดีกว่าไม่งั้นมันไม่เสร็จเนาะ
เหนื่อยอ่ะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
กูเดินไปขอน้ำครูน้ำร้อนครูก็ได้นะ
เราไปสากรไหม
อีแป๊กสรุปมึงจะทำหรือมึงจะไม่ทำอีอ่ะ
เหนื่อยอ่ะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยอีสัส
อะไรอ่ะ
กูบอกแล้วเห็นไหมว่าพวกมันไปเช็คไม่ขีดหนึ่งอันจะได้ถ่านหนึ่งกองเหรอ
โอ๊ยโอ๊ย
มึงดู
มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
หมวยเหนื่อยไหม หนูเมื่อ
ขอน้ำหน่อย
แน่ ใส่น้ำสิเดี๋ยวน้ำมาใส่อีเหี้ย มากเลย อีคนลูกกูบอกแล้วว่าอย่าให้กูทำพวกมันไม่ทำเมื่อเหลือกูคนเดียวแล้วในทีมเนี้ย เออ อ้าวยำยำรสต้มยำกุ้งเอาไปคนละหนึ่งคนละหนึ่ง อุ้ยน้ำเรา
ว้ายอีก
ให้เปิดฝายำยามครับด้วยมือเดียว
โอ้ยธรรมดานี่เขาเปิดง่ายอยู่แล้วเปิดมือเดียวฉันทำได้ หนึ่งสองสาม
อุ้ย
ว้าวฉันเปิดได้เห็นไหม
ฉันก็เปิดได้ดังโบ
ง่ายมาก
ดังโบ
ง่ายมาก
อุ้ยเครื่องเยอะจังเลยอ่ะ
อ่าเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ไงเป็นซุปก้อนคือสะดวกมากไม่ต้องมาฉีกให้มันเลอะมือเพราะไม่มีซองเครื่องปรุงแล้วแบบว่าจะต้องมารีดผงรีดน้ำมัน
ปกติเออน้ำมันอะชอบเลอะ
อ่ะมาเติมน้ำร้อนอุ้ยน้ำเดือดจ้าจ้าทำได้เดือดทำได้ร้อนของจริงมาฟิล์มมามา
ทำง่ายๆนะคะแค่เติมน้ำร้อนเข้าไปแล้วก็รอสามนาทีก็ทานอร่อยทันทีได้เลยค่ะ
เออ เอออ่ะมาเติม นวัตกรรมการอย่างเงี้ยไม่ต้องฉีดซองเครื่องปรุงอ่ะเลิศ
ใช่
เลิศมาก
เทน้ำร้อนรอสามนาทีกิน
อร่อยอู้เข้มข้นมากนี่เราจะบอกนะรู้ไหมว่าถ้วยยำยำอ่ะเป็นถ้วยหลักโลก ทำอย่างนี้ใช่ปะแล้วออก เอากระดาษอ่ะไปทิ้งในถังของกระดาษ และพลาสติกทิ้งของถังพลาสติกแยกขยะ เลิศ
แล้วเรากระโดดลงถังไหน
มึงแต่ปกติอ่ะกูเป็นคนไม่กินเผ็ดใช่ปะแต่ซุปก้อนจะอยู่ในยำยำครับรสต้มยำกุ้งอย่างนี้คนไม่กินเผ็ดอย่างกูก็ต้องทานอะไรรสหมูสับด้วยเท่านั้นมีสองรสเท่านั้นนะจ๊ะ
ที่มีเป็นแบบซุปก้อน
รสต้มยำกุ้งและรสหมูสับเท่านั้น
โอเคเลิศ
และถ้าอยากจะกินเนี่ย ง่ายมากหาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น และร้านค้าทั่วไปใกล้บ้านราคาเพียงสิบห้าบาทเท่านั้นต้องลองนะทุกคน
ลองยำยำครับเหรอ
ลองดิฉันก็ได้ยำยำครับด้วย
หนู กุ้งที่อยู่ในนี้มันเป็นกุ้งจริงแต่มันไม่ก็ไม่ใช่ปูหรืออะไรที่หนูจะ love ขนาด
ไม่แล้วประเด็นนะประเด็นนะหมดแล้ว หมดจริงๆหมดจริง
ๆหิวจริง
อีกกี่ฐานนะ
สี่ฐาน
กลับเลยได้ไหมอิ่มแล้ว เป็นไง
เฮ้ย
มีแรง
พลังมาพลังมาฐานที่สิบสองครับ สะพานพระรามเก้า
นำตนเองเคลื่อนที่บนขอนไม้ไปยังจุดที่กำหนด
ใครอะเล่นละครเหรอ
อันนี้เป็นบทของ นางร้ายที่โกรธมาก
โกรธใครคะ
โกรธตัวเองมึงโกรธตัวเอง
ที่เกิดมาผมหยิก
friendly หรือบูลลี่ครับ
เป็นการแสดงละครเป็นการแสดง
สามสองหนึ่ง action
ฐานที่สิบสองสะพานพระรามเก้านำตนไปเคลื่อนที่บนขอนไม้ไปยังจุดที่กำหนด
นี่แหละออมสุชาจะเชื่อมึงหรือเปล่าก็ตรงนี้แหละ
นำตนเองเคลื่อนที่บนขอนไม้ไปจุดที่กำหนดระมัดระวังไว้ วงเล็บ อะไรระวังไว้ด้วยล่ะ เข้าใจปะ
โอเค ดีมาก
ออมสุชาและพลอยปฐมพงษ์ไม่เล่นด้วยแล้วขอคืนคิว
แล้วขอให้เล่นเองคนเดียวอีดอก
ดีมากเริ่ม
ใน reference นะคือเขาให้เขาให้กึ่งกึ่งเป็นคลานนะเพราะตรงกลางมันไม่มีเชือกเห็นปะ
คุณครูคะดิฉันขอใช้สิทธิ์ค่ะ
อ้าว
สิทธิ์ที่จะงดเล่นฐานนี้ค่ะ
อ้าว
ดิฉันกลัวค่ะ
มึงดูแบงค์ดิ ไปพี่อนนท์ไปเร็วๆเลยพี่อนนท์แบบสับเลยสับ
เดินอย่างนี้ด้วยอนนท์เดิน Beat to the Bird แตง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 แต แต่ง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 
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวโทรศัพท์เขาเข้าอีกเดี๋ยวโทรศัพท์เขาเข้าอีก เออโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า
อาจารย์จมูกหนูสามหมื่นนะคะ
เออเออเออไป
เออแต่ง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 ต่อ อ่ะเดินกลับมาเดินกลับมาเดินกลับมา
ฉันไม่เดินหรอก ฉันไม่เดินหรอก
โอ๊ย โอ๊ย
ครูขาหนูขอใช้สิทธิ์ไม่เล่นค่ะหนูไม่เล่นค่ะมองให้กูเถอะมึงเล่นให้กูมึงให้กู
ถามความรู้สึกคุณเพื่อนด้วยค่ะ
คุณกิติคะ
นั่นแหละ
มึงหน้าเสียหน้าเสียเลย
กูไม่เดินกลับหรอกค่ะฉันไม่เดินหรอก
เมื่อกี้นึกว่ารายการฮารุฟึบ
มงมึงเล่นอันนี้ให้กูขอกูขอ
อาอาอาให้พัดไม่เล่น
มีน้ำใจ
เย้นี่ไม่เล่น
เอาแล้วมึงมึงดู
อย่าแอบดูใต้กระโปรงดิฉันนะ
เออเออได้
เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานตลกหนัง
อีหมวยเงียบเลยอีหมวยเงียบตั้งใจเลยขอบคุณนะมึงอุตส่าห์ให้กูรอด
หน้าเสียอีกแล้ว
ไม่มันจะเช็คก่อนไหมแหละ
ฉันจับท่าทางตัวเองไม่ถูกเลยตอนนี้ฉันไม่สามารถจัดระเบียบร่างกายได้เลยค่ะ
อ่ะไปพวกเราครูบอกให้นึกถึงเมาคีไว้สามสองไปเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ข้าแจคานข้าแจคาน
อ่ะไปยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย กูยืนดูว่ามึงเนี่ย
เออยืนได้แล้วยืนได้แล้วเออไป เร็วเลยสามสองไปโบ๊ะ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  เออ
ฉันผ่านมันได้แล้วค่ะ คุณคะ คุณคะ รอฉันแป๊บหนึ่งค่ะ
เล่นละครอีกแล้ว
ตายนะคะ
มึงสิจะตายก่อนคุณเขา
กูยืนอยู่บนพื้นโลกปกติเลย
เย้
ไปด่านต่อไปเลย
มึงค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะชีฟิล์ม
มึง ชุดมันเข้ากับฐานนี้มากเลยนะชมพูฟ้าเขียว
ถ่ายรูปป่ะถ่ายรูปสวยนะ
ฉันคาดหวังว่าไว
อ่ะถ้าล่วงเดี๋ยวนี้ลงมารับนี่รอรับอยู่
มึงมึงปล่อยมึงไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มันร้อน
ไม่ได้
มึงมันไม่ได้
มันต้องคานมึงต้องคานเท่านั้น
มันต้องคาน
ยิ้มไว้ยิ้ม
ไม่ก็นั่งไม่ก็นั่ง
อ่ะแล้วขี้แวะขี้ก่อนแป๊บนึงเออขี้ก่อนขี้ ไปยืนได้แล้วยืนได้แล้วไปอันนี้เร็วเลยเร็วเลยเออไปไปเออโผล่นะ
ไปค่ะ
ผ่านไปแล้วสี่ฐานนะคะ ไปที่ฐานที่ห้ากัน ฐานที่ห้าแล้วนะคะ
ฐานนี้มีชื่อว่า
ทิ้งไว้กลางคานไป ห่วงยางไปยังคานเล็กแล้วปล่อยตัวด้วยการกลิ้ง
มึงแต่งเพลงเองเหรอ
อ้าวไม่ใช่เพลงทิ้งไว้กลางทางของพี่ปั๊บหรอ
ไม่ตรงสักทีเลยอ่ะ
เออ
เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวกูร้องกูร้องทิ้งไว้กลางทางด้วยอ่ะมึงมึงร้องนะไปด้วย
พี่ปั๊บ
สามสองไป
ไป ห่วงยาง ไปยังทะเล แล้วปล่อยตัวโดยการกลิ้งในแนวนอน
เล่นได้หลายคนไหมคะหรือทีละคนเหมือนกันฉันเล่นก่อนก็ได้อันนี้
พี่พัด
แต่ว่าถึงปลายทางเราต้องกลิ้งจริงไหมคะใช่มันเลยแล้วตุ๊บแอกลงไปอ่ะ โอเค
อาจจะหย่อนลงไปถึงพื้นเลยก็ได้ค่ะ
อุ้ยแรงมาก friendly หรือบูลลี่คะ
friendly แซว
อาจารย์ไม่ได้มันตลอด
มันไม่เตลิดเพราะน้ำหนักหนูเยอะลูก
พัดมันง่ายมากมันง่ายมากจริง
อ่า
มึง
ปลาติดอวนเหมือนกัน
ไม่ก่อตะเลิดแล้วสิแตก
ไปเร็วๆ
พี่แป๊ก
สิแตกแป๊บนึง
สิบแตก เขาสิบแตก
มึงมันสูง
กิ้งลงมาเลยกิ้งลงมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กิ้งลงมาเลย
เห็นพื้น
กิ้งลงมา
ต้องลงแล้วค่ะตอนนี้ต้องลงแล้วค่ะ
พี่เกดบอกว่าอย่ามองพื้นค่ะ
เหี้ยเหี้ย เชือกเกี่ยวตาก็ ก็ วิหน้าแหก จริงหน้าแหก มีคนหน้าแหกนะตรงนั้นใครจะใช้สิทธิ์รีบใช้
ใช้สิทธิ์ค่ะ
ไม่จ้าของฉันจ้าหน้าตาจมูกฉันสามหมื่นจ้าใช้สิทธิ์จ้า
ไม่เป็นไรหรอกมันง่ายมากทุกคนอยากดูอานนท์เล่นเราผ่านอนุมาแล้วด้วย อันเนี้ยกระจอกมาก
อ่ะได้กูขึ้นเอง
เย้ คืนค่ะ
อ่ะเตรียมสามหมื่นไว้เลย
นี่เราเอาจมูกอะลงรูได้
เชี่ยไม่ได้พินอคคิโอ
อ่า
ส่วนเราอะ ปิดจมูกไว้เดี๋ยวจมูกเกี่ยวตะข่าย
ถ้ามีปัญหากับจมูกต้องอีมงเสียให้กูอะ
เขาให้ถลายค่ะ เออ
ไปนอนเลย
อะไร
อันนี้ถือว่ายากดูหน้าเพื่อนเชือกบาดหน้าไหม้เลยเป็นสะเก็ดแน่พี่แป๊ะนี่เรามาดูกันดีกว่าระหว่างคอมเมนต์ที่บอกว่าพี่พัดเก่งมากเลยก่อไฟได้กับสงสารพี่แป๊กจังเลยหน้าแหก
ต้องถามหรอ
อันไหนเยอะกว่ากัน
ต้องถามหรอ
คุณคิดว่า คุณคิดว่ายังไงคะแต่ที่เราตกมาเมื่อกี้คือเป็นการพิมพ์ห้าห้าห้า
ถ่ายไปแล้วเพราะว่าลืม
ใช่
มาดูอันนี้ใหม่
เออใครอยากได้คอมเมนต์ก็บอก
ไม่มีไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ฐานที่หกของวันค่ะ
ค่ะ
ฐานที่หก Take me out
ไปเดทกัน
แค่สบตาของฉันแล้วเราจะมือไปด้วยกัน
หรอ
น้องเปล่าวะ
อ่านต่อพี่ม้งพี่ม้งอ่านเป็นไทม์ไทยหน่อยค่ะข้างล่าง
อ่ะเป็นกามิกาเซ่ละกัน
กามิกามิ
สมาชิกในหมู่จุดปลายเชือกพลาวนำห่วงออกจากเสาที่ได้ฮะ
อันนี้ใช่ไหมเล่นได้กี่คนคะอ่ะบอลลูนมาไม้มาเมเปิ้ลเอาอย่างนี้เราตกลงกันก่อนเรายกขึ้นให้มันแบบเบี่ยงแรงเบี่ยงก่อนอ่ะ ลงไปไป
กอดเสาเถียงมึงสิมึงสิมึง
มึงสิมึงสิ
มึง มึงสิ
ทำไมคะ
ต้องเอาเข้าด้วยอ้าว
ไปมึงดึงนะมึงดึงมึงดึงเราปล่อยนะเราปล่อยเอ้ยเอ้ย
มึง
มึงสิมึงสีดามึงสิ
มึงสิ
เอาเชือกมาเก็บเอาเชือกมาเก็บอุ้ยตอนแรกนึกว่าแบบจะยากกว่านี้อีกหน่อยแต่ว่าดีสนุกชอบเป็นความสามารถ
เป็นความสายนะ
สามารถ
รู้เลยนะคะพวกพี่ชอบเอาเข้าเอาออกเก่ง
เฮ้ยเย้
นักเรียนเรามาถึงฐานสุดท้ายกันแล้วอ่านพร้อมกันนะคะชื่อฐานว่า
เชือกสามเส้น
ไม่ดังเลยค่ะอีกทีนึงค่ะ
เชือกสามเส้น
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
อีเหี้ยเชือกสามเส้น
กติกาในการเล่นฐานนี้นะคะเดี๋ยวจะให้เด็กหญิงยุนะคะ
ได้เลยค่ะพี่เนต
ตัวแทนของพวกเรานะคะในการอ่านให้อ่านโดยการทำเป็น conductor นะคะพร้อมนะคะเริ่มจากคำว่าสอนนะคะหนึ่งสองสาม
หมดแล้วจบ
สนุกเลย
ให้ครูแปลก่อนวันนี้พูดอะไรเมื่อกี้
สองมือจับเชือกแล้วเดินไปอีกฝั่งด้วยความระมัดระวังจำนวนคนเดินจะต้องไม่เกินสิบคนวงเล็บเปิดห้ามเขย่าเชือกและวงเล็บปิดค่ะ
โอเคแต่ว่าเราโตแล้วเราน้ำหนักเยอะเพราะฉะนั้นฐานนี้เล่นทีละคนแล้วก็เล่นคนเดียว
อุ้ย
สามาเล่นอันนี้
แล้ววันนี้
มาเล่นนี้แล้วไหนๆก็มาแล้ว
ไม่เอากลัว
ไม่ได้นะ
ให้หมดแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไอจีให้เยอะตลอดเลยเป็นชื่อพอมีหน้ามึงขึ้นไอจีอย่างนี้เลย
ถ้าไม่มีคือจะ
ขึ้นฉันขึ้นให้ยาวจริง
ยกเลิกเพจโอเค
ฉันขึ้นไอจีให้ยาวอย่างนี้เลยตลอดเธอเดินเลยฉันขึ้นไอจียาวพอนะขึ้นแต่ตรงนี้ปึ้งต่อไปเห็นหน้าสามมุมไหนคือไอจีลอยไว้ตลอด
ยิ่งอยู่นานยิ่งได้ airtime ยิ่งได้ airtime มากขึ้น
มา ตบมือให้น้องสาวที่เล่นแทนเราในฐานนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ้าว
คุณเล่นคุณเล่นแทนก็ไม่ไปดิ
เร็วเอาไอจีลงแล้วตอนนี้
เขย่านะ
เออไม่เขย่า
ยากไหม
ไม่ยาก
สบายสบาย
อะไรไม่ทำไมมันสั่นนะทำไมมันสั่น
ไอจียังขึ้นอยู่ไอจี
ขึ้นอยู่
ไอจีก็อยู่ตา
ท่องไว้ไอจีอยู่บนหัวไอจีอยู่บนหัวทำขาแนวขวางเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ก็ไปทีละคนก็ไปทีละคนเกม
อะไรนะอะไรนะ
ไปทีละคน
โหน
เสียงชนี
ท่าเหมือนลิงเลยอะ
อย่าเขย่าดิ
ครึ่งแล้ว
เย้นิดเดียว
สาสา
ฝากเพจเลยฝากเพจเลย
ฝากเพจสาแก่ใจแล้วสาแก่
ฝากเพจฝากเพจ
เร็ว
ใจ
ฝากเพจแล้ว
airtime ตรงนี้
ขอฝากเพจเพราะว่าจะตายอาจจะตายในค่ายนี้
ฝากเพจแล้วเพจชื่ออะไรดูอะไรได้บ้างขึ้นไอจีไหม
มาแล้ว
ขึ้น
ขึ้นเพจไหม
S A A R O A
เย้ อ้าวฝากไอจีฝากเพจที่กล้องพี่อังเลย
ก็คือฝากกดสาแก่ใจด้วยนะคะ
เออ
แล้วถ้าเอาออกฉันจะตีทุกคนใน โอ เค วี กู
อ่ะเป็นไงฉันชอบนะฉันว่าอะไรแบบนี้ก็ดี ต่อไปเป็นการเข้าค่ายรอดอ
ไม่ฉันว่านานๆมาทีดีกว่า
ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มหน้าแหกเลย
ต่อไปคือเขาชนไก่
ต่อไปเป็นรอดออยากให้ไปรอดอล้านวิวไปกลับบ้านถือว่าชื่น
ไป
เมื่อกี้ก็คือแบบ
ชอบ happy
สนุกอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่
จริงๆอ่ะความปลอดภัยเขาแบบมีเยอะนะคุณมีคุณครูใช่
ใช่แค่พวกเราอ่ะ โตเป็นเรื่องของเด็ก
ใช่ใช่
ใช่ก็เลยแบบบางอย่างมันก็เลยรับน้ำหนักเราไม่ได
บอกไว้ เออเราแค่โตเป็น
้
เอาด่ากูคนเดียวนี่
เรื่องของเด็ก
อ้าว เขามีแขกรวมไง
เนาะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ายลูกเสืออนุสรณ์สุภมาศราชบุรีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่ให้พวกเราได้มาเล่นสนุกแล้วก็ถ้าไม่มียำๆก็เราก็ไม่ได้มาวันนี้นะคะ
ใช่
ขอบคุณด้วยค่ะ
แล้วขอบ ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะที่แบบ
ได้ครูขอบคุณนะคะ
อยู่แบบให้คอยคำแนะนำตลอดเลยครับ
เออยังไงก็ขึ้นฝาก follow ไอ จี นี้ไว้ด้วยนะคะตัวใหญ่ๆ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 อย่างนี้เลยนะคะ
เราเราทำได้แค่ขึ้นให้นะส่วนจะ follow ไม่ follow คุณผู้ชมเราบังคับไม่ได้
ใช
วิจารณ
่
จริงๆเราบังคับไม่ได้จริงๆ
ญาณ
อ่ะยังไงนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ของช่อง Badofficial ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กิ้งกิ้งกิ้ง